สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับช่อง BigChorn TV นะครับ วันนี้มีรถมาเสนอนะฮะรถหลักหมื่นเช่นเคยครับ เป็นรถโตโยต้า เป็นโฉมเดียวกับโคโรนานะครับ แต่ตัวนี้เป็น เอ็กซิเออร์ นะฮะ เป็นท้ายโด่งโฉมสุดท้ายนะครับ หรือเรียกกันติดปาก บ้านๆว่าตูดโด่งนะฮะโตโยต้าตูดโด่ง โอเค เดี๋ยวจะพาชมรอบๆก่อนนะครับ แดดเริ่มมา นี่นะครับ ไฟหน้าจะเป็นโคมเพชรนะครับ ไฟหน้าตัดไฟเลี้ยวล่างนะครับ จะเป็นไฟขาวไฟใสหมดเลยนะฮะ โอเค คันนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับ เป็นพวงมาลัยแอร์แบ็ก เรามาชมภายในก่อนนะครับ เป็นพวงมาลัยแอร์แบ็กนะฮะ ก็จะประมาณนี้ ไมล์วิ่งไป 320,000 นะครับ เป็นแอร์แบ็กตรงพวงมาลัยนะครับ ก็คันนี้ก็จะมีวิทยุฮะCD MP3 นะครับ แล้วก็เป็น USB แล้วก็เสียบอักได้นะครับ ก็พวกเก๊ะอะไรต่างๆ ก็ยังสมบูรณ์ดีนะฮะ แอร์ใช้ได้ทุกเบอร์ครับ เย็นเลย บอกเลยหนาวมาก โอเค เก๊ะไม่หักนะฮะ เก๊ะตัวนี้ไม่หักไม่แตก โอเค ระบบ Overdrive ก็ ใช้ได้ปกตินะครับ คันนี้ภายในจะค่อนข้างสะอาดดีมากเลยนะฮะ ค่อนข้างสวย อยู่ด้านหลังนะครับ ก็สะอาดสะอ้านนะฮะ เดี๋ยวจะบอกราคาช่วงในท้ายคลิปแล้วกันนะฮะ <laughs> บอกราคาตอนนี้เดี๋ยว คนไม่กด เดี๋ยวคนดูไม่จบนะฮะ โอเค ไป เดี๋ยวไปดู จุดอื่นต่อนะครับ ล้อแม็กคันนี้ครับก็จะเป็นขอบ17เป็นตัวซามูไรนะครับ ยางก็จะเป็นฮันคุกนะครับ V12 นะครับ เป็นซีรีส์205 45 17 นะครับ ยางปี 17 นะครับ เจ้าของเก่าบอกว่าเปลี่ยนมาตอนปี 18 นะครับ อายุอานามก็อยู่ประมาณ 2 ปีนะครับ อันนี้ขายไม่แพง ตอน เดี๋ยวจะไปดูห้องเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวลองติดเครื่องให้ดูด้วย ตำหนิก็จะมีสีนะครับ ขายตามสภาพนะครับ ภาษียังไม่ขาดนะ สีสันโดยรวมก็ยังใช้ได้ครับ ซื้อใช้คุ้มฮะ โอเคเดี๋ยวไปดู ห้องเครื่องกันดีกว่า ครับ กลับมาดูห้องเครื่องนะฮะ คานหน้าเดิมนะครับ เดิมจ๋าเลย เครื่องนี้ตอนนี้แห้งกักเลยนะฮะ เลียได้สบายๆใครจะไปเลียวะ <laughs> โอเคก็พูดเอาอยากให้ท่านผู้ชมตลกๆนะครับ โอเคแต่เครื่องแห้งจริงฮะ เครื่องเดินเรียบนะครับน้ำไม่แห้งไม่หายไม่ดันนะครับ ห้องเครื่องจะ เห็นเลยว่าเดิมมากนะฮะ สังเกตจาก คานหน้านะครับโตโยต้าถ้าเราสังเกตคานหน้านะครับ ดูจากตรงนี้ตัวเลขถ้ายังอยู่นะครับ แล้วพวกเม็ดอาร์ค ที่ดูหน้าตานะครับแล้วก็ดูเบ้าโช้คนะครับ ว่าชนหนักถึงนี้ไหมนะฮะถึงตัวเบ้าโช้คไหมนะครับ ถ้าเราสังเกตดูแล้วตรงนี้ไม่มีเนี่ยอย่าซื้อนะครับ แสดงว่าเขาทำสีแล้วกบมาแต่สมัยนี้ฮะ ช่างมันก็มีวิธีที่ทำให้เรา หลงเชื่อได้ครับมันก็มีวิธีหนีแล้วอะ เพื่อจะได้ขายได้นะฮะ โอเคไฟหน้าก็จะเป็นไฟเพชรนะครับ ไม่ต้องตัดหมอก กระจังหน้า อันนี้ไม่ใช่กระจังหน้าเดิมของเจ้าตัวนี้นะครับเป็นกระจังหน้าเปลี่ยนมา โอเค เดี๋ยวไปดูด้านท้ายดีกว่าไป ด้านท้ายของเจ้าคันนี้นะครับก็ เขาได้รมดำ ไฟถอยกับไฟเลี้ยวนะครับ เห็นได้ว่า จะดูดุนะฮะ ไฟท้ายคันนี้เนี่ยมองดูเผินๆผ่านๆถ้าไม่มีโลโก้โตโยต้านะ คล้ายๆเบนซ์ เบนซ์ตัวไหนนะแต่มันคล้ายๆอ่ะ ตัวไหนไม่รู้นะฮะท่านผู้ชมลองคอมเมนต์มาหน่อย นี่นะครับ ด้านท้าย เดิมนะครับ โอเค ได้ ก็ คันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าอดีตเคยติดแก๊สมานะฮะแต่ว่าออกไปแล้ว บอกกันตรงๆครับไม่โกหกกัน โอเคปลายท่อบึ้มนะครับ เสียงนุ่มกำลังดี เนี่ยฮะสีก็จะมีแบบนี้ มีริ้วรอยบ้างครับแต่ไม่มีชนหนักแน่นอนนะฮะ ก็จะมีหยดๆนิดนึงนะฮะ มีกันสาดด้วยนะครับรุ่นนี้ จอดรถตากแดดเปิดกระจกแง้มนิดนึงฮะไม่ร้อน โอเค งั้นเดี๋ยว มาลองขับกันสักรอบไหม อ่ะเดี๋ยวจะรีวิวการขับให้ดู ก่อนจะไปขับนะครับ ก็จะมาให้ดูออฟเซ็ตล้อนะครับ เห็นออฟเซ็ตอย่างนี้เนี่ยไม่ติดนะครับ เพราะว่าโช้คเนี่ยมันจะลงมาไม่ถึงนะครับ ระยะห่างจากโช้คกับตัวซุ้มล้อเนี่ย จะค่อนข้างเยอะอยู่ ยังไงก็ไม่ติดแน่นอนฮะหรือว่าถ้าเกิดว่าไม่ชอบนะครับคันนี้เนี่ยได้ใส่อะแดปเตอร์ออกเอาไว้ ดูนะฮะสังเกตตัวหนาๆนะครับ ตัวนี้นะฮะ จริงๆถ้าไม่ใส่อันนี้เนี่ยล้อก็จะหุบเข้าไปนะครับ ที่ใส่มาเนี่ยเพื่อจะให้มันทรงตัวดีขึ้นนิดนึงให้ตัวมันรู้สึกว่าเหมือนเรายืนถ่างขากว้างขึ้นนะฮะ นึกออกไหม เราก็จะสามารถ เขา <coughs> เรียกอะไรมั่นคงอ่ะนิดนึงช่วยนิดนึงครับ แต่ว่า <coughs> สำหรับคันนี้เนี่ยถ้าไม่ชอบฮะสามารถเอาตัวอะแดปเตอร์แปลงออก อันนี้น่าจะเป็นอะแดปเตอร์หนุนเฉยๆนะไม่ได้อะแดปเตอร์แปลงนะครับ คิดว่าแล้วก็นะมี spacer อีกด้วยอะแดปเตอร์ตัวกลาง spacer หน้าหลังเลยหนุนมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว โอเค ได้ครับ ก็เดี๋ยวบอกราคาเลยนะครับสำหรับคันนี้ ขายแค่59,000นะครับ เครื่องยนต์เป็นรหัส 4A FE นะครับ มาตรฐานของโตโยต้านะครับ เครื่องยนต์ยอดนิยม 1,600 ซีซี เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ คันนี้เข้านิ่มมากครับ ไม่มีกระตุกไม่มีสถานเลยนะครับ แล้วก็เป็นระบบดิสเบรก4ล้อนะฮะ เป็นตัว เอ็กซิเออร์ ตัวสุดท้ายนะครับ ไม่สุดท้ายหรอก เป็นโฉมสุดท้ายแล้วกัน ปี 96 นะฮะ ปี 96 พวกกล่อง ลืมให้ดูวันนี้เลย ไปดูอีกรอบหนึ่งแล้วกัน สีสันนี่ผมก็ปั่นมาแล้วรอบนึงนะครับ ที่เหลือมัน ก็ต้องตามสภาพแหละ จะให้รถใหม่ไปแดงก็ไปซื้อนู่น ไปผ่อน ต้องผ่อนนะฮะ <laughs> นี่นะครับ แล้วก็กล่องเก็บแว่นนะครับ ใช้ได้ฮะ แล้วก็ไฟสองแผนที่นะครับ ใช้ได้หมด แล้วก็ไฟเก่งนะครับ ติดดอ ดอน่าจะขยับตรงประตูนะครับ แต่ติดใช้ได้ฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงเครื่องก่อนแล้วกัน ก่อนที่จะไปลองเนอะ เอาละสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ เครื่องนิ่งเงียบนะฮะ ตอนนี้ติดเครื่องแล้วนะครับ เดินค่อนข้างเงียบ โอเคป่ะ เดี๋ยวเราไปลองขับกันบนในนี้สักรอบหนึ่ง แล้วก็รถคันนี้นะครับ เป็น ประตูเซ็นทรัลล็อกนะครับ กดตัวนี้ล็อก4บานเลยนะฮะ อันนี้ปลดล็อก พอตัวนี้ล็อก ล็อกทั้ง4บานเลยนะครับ โอเค แล้วก็กระจกไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าใช้ได้3บานนะครับ 3บาน ขายไม่แพงนะ59,000ที่เหลือไปเก็บเอานิดหน่อยนะฮะ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวลองขับกันเลย เอาละครับ เดี๋ยวเรามาทดลองขับกันนะฮะ เกียร์สับแล้วนะครับ เกียร์สับนิ่มๆนะฮะ คันนี้บอกเลยนะว่า 59,000 นะครับราคานี้ผมว่าหายากนะฮะ คือก็อาจจะได้รถที่ เก็บเยอะกว่านี้แต่ผมเชื่อเลยว่ารถมือสองนะครับมันจริงๆผมจะเก็บก็ได้แหละช่วงนี้แต่ว่า รถที่มีอยู่มันค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยอยากจะขายตามสภาพไปก่อนดีกว่าปกติผมก็เก็บนะฮะแต่ว่าช่วงนี้ไม่มีเวลาจริงๆด้วยต้องเลี้ยงเจ้าของช่องด้วยนะครับ BigChorn นะฮะบางทีก็ดื้อ โอเค ถ้าได้ไปคุ้มครับขึ้นเหนือล่องใต้นี่ไม่ต้องพักครับเชียงใหม่สบายๆ คือเมื่อก่อนเคยไปซื้อรถที่เชียงใหม่นะครับเป็นตัวท้ายโด่งเครื่องตัวเดียวกันนี่แหละแต่เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ขับลงเขามานี่สบายเลยตอนนั้นยางเดิมด้วย ขอบ14เรื่องการขับขี่คันนี้ผมว่าค่อนข้างกว้างขวางนะ แล้วก็ รถมันกำลังดีอะไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปนะครับ ถ้าเทียบกับรถ ปีเดียวกันคราวเดียวกันรุ่นใกล้ๆเคียงกันก็น่าจะเป็นพวก ซีวิกตาโตนะฮะ แต่ว่าซีวิกเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะฮะมันชอบมีปัญหาเรื่องความร้อนอันนี้ต้องบอกกันตรงๆส่วนใหญ่แล้วถ้าลูกค้ามาดูนะฮะ ก็จะถามซีวิกตาโตเยอะโดยเฉพาะเป็นวัยรุ่นนะครับของพี่มีไหม ก็บอกเลยครับ ถ้ารถ ไม่สภาพไม่สมบูรณ์ก็ไม่ค่อยกล้าซื้อเข้านะครับเพราะว่าจุดอ่อนจุดด้อยของ Civic หรือ Honda หลายๆรุ่นนะครับชอบมีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ อาการก็อาจจะฝาโก่งบ้างนะฮะหม้อน้ำมั่งวาล์วน้ำมั่ง อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เรื่องเกียร์อีกเหมือนกัน ใส่เกียร์ถอยแล้วไม่ค่อยถอยนะครับ นี่ก็เป็น จุดด้อยอีกอย่างหนึ่งของ Honda นะครับ ใส่เกียร์ R นะครับจอดรถค้างคืนไว้ตอนเช้า สตาร์ท ใส่เกียร์ R ปุ๊บเนี่ยไม่ถอยนะครับต้องรอร้อนหรือไม่ก็ต้องเบิ้ลเครื่อง อันนี้ก็ฝากไว้ให้กับคนที่จะหารถนะครับ มือสอง ก็ เอาจุดที่ผมบอกเนี่ยไปใช้ได้นะครับเวลาเราจะหาซื้อรถอะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีทริคบอกกันไว้ในคลิปนะครับ แล้วก็ สำหรับคันนี้เนี่ย ขาย 59,000 นะครับ <laughs> นึกไม่ออกก็ย้ำอีกอะย้ำเรื่องราคาอีกแล้ว
หยุดการออกกำลังกายชั่วคราว
มันขายจริงๆไปนี่โอเค อ่ะเดี๋ยวขับไปถึงเลย กำลังอัดดีนะครับ ขับออกต่างจังหวัดนี่180 180นี่ประหยัดกำลังดี เครื่อง 4A ครับ1,600เป็น เครื่องยนต์ ที่ยังฮิตกันอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับ สำหรับรถแท็กซี่บางคันนะครับ ก็ยังเอาเจ้า 4A ไปใส่ เพราะว่ามันดูแลง่าย ไม่จุกจิก อะไรเยอะ พูดง่ายๆว่าสมมติว่าขับไปเสียที่ไหนจังหวัดไหนนะหรืออู่ต่างจังหวัดกันดารนะ ยังไงเขาก็ซ่อมเป็นเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วโตโยต้าเนี่ยเครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่องครูเลย เครื่องครูของช่างหลายๆคนนะครับ โอเคคันนี้ภาษีไม่ขาดนะครับกันยาแล้วก็ชุดโอนเล่มครบพร้อมเลยนะครับ ก็59,000สามารถต่อรองกันได้อยู่นะฮะ ไม่เยอะมากนะครับถ้าต่อเยอะต้องขอผ่านก่อนนะครับ คันนี้ดีกว่ามอไซค์นะครับ ซื้อไปขับนะครับดีกว่าเดินดีกว่านั่งรถเมล์ช่วงโควิดแบบนี้ โอเคงั้นฝากกดติดตามช่องฝากกดไลค์ดูคลิปให้จบแล้วกดไลค์ด้วยนะครับ โอเค BigChorn TV สวัสดีครับบ๊ายบาย